สวัสดีจ้า พบกับพี่ใหม่จากช่อง Have Funny นะคะ คลิปนี้นะคะ พี่ก็จะพามารับของชิ้นที่ ห้า จาก map นี้นะคะ แต่ก่อนที่จะรับของชิ้นนี้ได้นะคะ น้องๆต้องไปรับของชิ้นแรกๆก่อนนะคะ พวกเสื้อสายฟ้าพวกหมวกนะคะ ต้องไปรับก่อนนะคะ ถึงจะมารับของชิ้นนี้ได้นะคะ ถ้าใครมาดูคลิปนี้แล้วแต่ว่ายังไม่ได้รับของชิ้นแรกๆนะคะ ย้อนไปดูคลิปที่พี่ทำไว้ก่อนหน้านี้ได้เลยนะคะ พี่ลงไว้ให้แล้วนะคะ
Robux หมด Robux หมดเหรอ ตั้งนี่เลย ร้านนารุช็อป ร้านเติมเกม Roblox อันดับต้นๆของเมืองไทย บริการเติม Robux ราคาสุดคุ้ม หรือบริการกดผลกด game pass ทำหมัดหาดาบและรับฟาร์ม map Blox Fruits หรืออยากได้ไก่ตันไปขิงไปเลือกกันเลย ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะคะ
เราก็จะอยู่กันใน map ของ Black Adam Experience นั่นเองนะคะอ่าตรงนี้เป็นจุดเกิดนะคะ ก็เมื่อเราเข้ามาก็วิ่งเข้าไปใน map เลยนะคะอ่าด้านซ้ายด้านขวานะคะ มันจะมีปุ่มแบบเออที่ยืนนะคะ อยู่สี่มุมนะคะ ของห้องเนี้ยอ่าลองไปยืนแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะ พอยืนแล้วก็จะมีไฟขึ้นมา แต่ว่าเราต้องยืนพร้อมกันทั้งหมด สี่ จุดนะคะ ไอห้องที่เก็บปีกนะคะ มันถึงจะเปิดประตูให้เราเข้าไปรับปีกนะคะ รับไม่ยากเลยใช่ไหมคะ แต่มันยากตรงที่ว่าเราต้องรอคนให้มายืนให้ครบสี่มุมนั่นเองนะคะ จะมีใครมายืนให้เราบ้างไหมเนี่ย นี่นะคะ ตรงมุมนี้นะคะจะเป็นที่เก็บปีกนะคะ เราจะเห็นว่ามีแสงสีเหลืองๆนะคะ ตรงนั้นคือปีกนั่นเองนะคะ แต่ว่าห้องต้องเปิดนะคะ ถึงจะรับได้นะคะ จะมีคนมายืนให้ไหมเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย ประตูเปิดแล้วทุกคน ได้ปีกแล้วนะคะ นี่นี่ปีกสวยมากนะคะ นี่นะคะ มีคนมายืนครบสี่มุมแล้วนะคะ ประตูก็จะเปิดแบบนี้นี่เองนะคะ แต่ว่ามันน่าจะมองเห็นได้เป็นแค่คนๆนะคะ เราอาจจะต้องไปสลับที่ยืนให้เพื่อนนะคะ เผื่อเพื่อนยังไม่ได้นะคะ นี่ไปทางโน้นสิ เดี๋ยวเรามายืนทางนี้ให้นะคะ ไปเลยนะเพื่อนน่าจะรู้แล้ว เพื่อนแลกที่กับเรานะคะ เพื่อนไปสิ เพื่อนไปไหน เพื่อนไปยืนมุมอื่นให้หรอ ก็เป็นว่านะคะ เล่นแบบช่วยเหลือกันนะคะ ถ้าเกิดเราจะมารับปีกแล้วเราเห็นแบบนี้นะคะ เพื่อนยืนอยู่มุมแบบนี้นะคะ เมื่อเราได้รับแล้วเราก็ลองเปลี่ยนที่กับเพื่อนบ้างนะคะ เพื่อจะได้ได้รับเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวไปดูของที่เราได้กันนะคะอ่าและนี่นะคะก็คือปีกที่เราได้รับเมื่อกี้นะคะ นี่ปีกก็จะเป็นสีเหลืองสีน้ำตาลสวยๆแบบนี้เลย เดี๋ยวไปลองใส่กันดูนะคะ อันนี้นะคะก็คือปีกที่เราได้รับมาเมื่อกี้นะคะ นี่เป็นไงทุกคนปีกแบบสวยมากนะคะ เหมือนในหนังเลยนะคะ ในหนังจะมีตัวที่แบบใช้ปีกอันนี้อยู่นะคะ ก็อย่างที่บอกนะคะ ชิ้นสุดท้ายรับไม่ยากนะคะ แต่ว่าเราจะต้องไปรับชิ้นแรกๆก่อนนะคะ ถ้าใครยังไม่ได้รับนะคะ หรือว่ารับไม่ถูกนะคะ ก็ไปดูคลิปก่อนหน้านี้ของพี่ได้เลยนะคะ แล้วก็ต้องหาเซิร์ฟที่มีคนนะคะ ไม่ต้องไปสร้างเซิร์ฟวีนะคะ นอกจากเรามีเพื่อนนะคะ ถ้าเรามีเพื่อนก็ให้เพื่อนไปช่วยกันยืนแล้วกันนะคะ แต่ถ้าไม่มีเพื่อนนะคะ ก็ต้องย้ายเซิร์ฟแบบพี่นะคะ พี่ย้ายมาประมาณสามเซิร์ฟนะคะ ถึงจะได้คนยืนเพื่อที่จะรับปีกนะคะ ก็โชคดีมากนะคะ นึกว่าจะรับไม่ได้ซะแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์ให้พี่ด้วย คลิปนี้ก็ไปแล้วจ้า อันนี้เป็น item rare เลยนะคะ ไม่มีไม่ได้นะคะ อย่าลืมไปสะสมกันให้ครบนะ